เพราะฉะนั้นใครอยู่ในด้อมรู้กันว่าเล่นชุดงบน้อย รู้ไหมโอเคไหม ชุดงบน้อยอัดหนักชุดงบน้อย รู้กันว่าเล่นชุดงบน้อยโอเคไหม รู้เรื่องนะคนในด้อมเล่นชุดงบน้อยนะ อันนี้หนูแบ่งปันแนวทางให้ หนูแบ่งปันแนวทางให้หน้าไลฟ์นะคะ หนูแบ่งปันแนวทางให้หน้าไลฟ์แม่ อันนี้เป็นเลขธูป แบ่งปันแนวทางให้หน้าไลฟ์ ใครอยู่ในด้อมอัดชุดงบน้อย ดิวนะ ใครอยู่ในด้อมอัดชุดงบน้อย ดิวนะ ใครจะเข้าด้อมเข้าตรงนี้จ้ะ99 บาทใครจะเข้าด้อม หนูรับแค่100 คนนะเพราะว่า มันวันหวยออกอะไม่อยากรับเยอะ ชุดงบน้อยอยู่ในด้อมจ้ะใครจะเข้าด้อมแนวทางมี หุ้นแตกทุกวันเลยนี่เคอีเช้าให้เม็ดเดียว น้อยแตกทุกวันเลยลาวเข้าบ่อยมากไทยงวดที่แล้วเข้า06ถ้าแม่จะเข้าแม่ทักตรงนี้99 บาทโปรเฉพาะหน้าไลฟ์ แคปหน้าจอไปแล้วโยนยอด99แคปหน้าจอไปแล้วโยนยอด99ได้เฉพาะคนที่อยู่หน้าไลฟ์นะ อยู่ต่างประเทศเข้าได้จ้ะ เฉพาะคนที่อยู่หน้าไลฟ์นะแคปหน้าจอไปแล้วโยนยอด99แคปหน้าจอไปแล้วโยนยอด99ได้เฉพาะอยู่หน้าไลฟ์รับแค่100 คนจ้ะ มาแล้ว8 คนจ้ะ งวดนี้หนูชอบ7แม่กาญจนางวดนี้น้องชอบ7งวดนี้น้องชอบ7อยู่หน้าไลฟ์กับหนูเดี๋ยวหนู ให้เรื่อยๆว่า เอานี้นะแล้วหนูพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะแล้วแม่จะ แบบ แม่ไปย้อนดูสถิติ แม่ไปย้อนดูสถิติ หนูให้แม่แคปได้เลยนะแม่ครับแม่เข้ามาแม่แคปได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นเลขธูปน้องจุดเลขธูปน้องก็เลยอยากแบ่งปันเลขธูป น้องก็เลยอยากแบ่งปันเลขธูป งวดที่แล้วอ่ะเข้าเลขสูตร งวดที่แล้วเข้าเลขสูตร06อันนี้เลขธูปแต่หนูจะบอกว่าเลขธูปสวยมากนะ งวดนี้หนูชอบ7แม่ขางวดนี้หนูชอบ7หนูคิดว่าในงวดนี้จะมี7และมี9ออกมาให้เห็น แม่ เข้าด้อมตรงนี้ ไม่มีค่ะแบบแม่ฟังหนูนะ แม่เข้าด้อมอ่ะหนูไม่มีแบบว่า คือ จะบอกว่าอะไรเนี่ยมันไม่มีไม่ตอนแรกอ่ะจะเก็บเป็นห้องแยกเป็นห้องหุ้น นอยลาวไทยแต่ทีเนี้ย ในเดือนเนี้ยที่ลูกค้าเข้าอ่ะ หนูจะให้ลูกค้าเข้าเป็นรวมทุกห้องก่อนคือลูกค้าจ่าย99อ่ะลูกค้าได้หุ้น นอนหนูรอลิงรทบแต่ถ้าเกิดว่า แม่ โยนยอดแล้วรอดึงค่ะรอดึงค่ะน้องแอดกำลังไล่ดึงเลย โยนยอดแล้วรอดึง รบกวนไม่พิมพ์ตัวเลขแบบนี้หนูบล็อก คุณพี่พิมพ์ตัวเลขมาน้องบล็อกนะ ไม่พิมพ์ตัวเลขนะคะ หนูว่าถ้าเข้าหลังจากสิ้นเดือนเนี้ย มันจะเป็นห้องแยก ห้องรทบคือห้องรทบ นอนหนูรอลิงคือนอนหนูรอลิง หุ้นคือหุ้นหนูจะแยกแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ที่เข้าทันในไลฟ์นี้อ่ะ ที่เข้าทันในไลฟ์เนี้ย คุณแม่ได้99 บาทแล้วได้ครบเลย99 บาทแล้วได้นอนหนูรอลิงรอทบใครจะเข้าแม่ทักตรงนี้เลยจ้ะ ใครจะเข้าแม่ทักตรงนี้เลยหลังคาสีเขียวบ้านหนูจะเป็นหลังคาสีเขียว ได้เฉพาะในไลฟ์นะนอกไลฟ์ไม่ได้ ได้เฉพาะในไลฟ์นอกไลฟ์ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวหนูปักตะกร้าให้นะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้ครับ อันนี้จะเป็นเซตเหรียญปู่ซึ่ง ลูกค้าบางคนบอกว่าอยากสั่งของแล้วได้เข้าห้อง อยากสั่งของแล้วก็ได้เข้าห้องอยากได้ของด้วย อยากได้เข้าห้องด้วย ลูกค้ากดตะกร้านี้ ลูกค้ากดตะกร้านี้ หนูยังไม่ได้ตัดผมแต่จะไปทำสีผม เพราะว่า แม่น้ำตาลทักว่าให้ไปทำสีผม แม่กดตะกร้านี้ หนูส่งของวันนี้นะ ลูกค้าอันนี้ลูกค้าจะถ้าลูกค้ากดตะกร้านี้ลูกค้าจะได้แผ่นทอง1แผ่น เหรียญปู่1เหรียญ ได้ธูป3ชิ้นแบบนี้99ลูกค้ากดตะกร้าได้เลยแต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่าฉันไม่ได้ฉันรีบฉันต้องการเข้าวันนี้เข้าตอนนี้หลังคาสีเขียวโยนยอด99หลังคาสีเขียวโยนยอด99รอน้องแอดมินถึงเข้าด้อม รีบตอบแล้วก็รีบดึงเข้าด้อมเลยเด้อ หนูเร่งแอดมินให้รีบดึงละ ให้ช่วยกันลุมละ แต่ว่าสมมุติว่าแม่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ดูหน้าไลฟ์และแม่จะเข้าด้อมหนู หลังจากจบไลฟ์สดจะเป็น599นะ หลังจากจบไลฟ์สดจะเป็น599 99 บาทจะเป็นในไลฟ์ เข้าไปแล้วถ้าแม่เข้าไปในด้อมปุ๊บอะ แม่เข้าไปในด้อมปุ๊บอะแม่ไปอัดชุดงบน้อย หนูบอกแม่แค่นี้เลยนะ แม่เข้าในด้อมไปปุ๊บแม่ไปอัดชุดงบน้อยใครเป็นสายวิ่งสายออกกำลังกายวิ่ง7รูด7แม่ไปอัดชุดงบน้อย หนูบอกแม่แค่นี้เลย ค่ะแม่มาหลังคาสีเขียวแล้วแม่โยนยอด99แล้วแอดมินดึงเข้าด้อมเลยค่ะ แอดหนูกำลังไล่ตอบไล่ดึงเลย อันนี้ตะกร้าเนี้ยลูกค้าได้3ชิ้นแผ่นทองเหรียญปู่ธูปสำหรับลูกค้าที่แบบอยาก ได้ของด้วย อยากได้สินค้าด้วยแล้วก็อยากเข้าด้อมด้วยอันนี้ลูกค้ารอของไปถึงพอของไปถึงลูกค้าเปิดกล่องมา ลูกค้าก็จะได้เข้าด้อมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าฉันรีบอยากเข้าเลยเพราะวันนี้มีลอลิงวันนี้มีรทบ วันนี้มีรทบอยากเข้าด้อมเลยแม่ไปหลังคาสีเขียวโยนยอด99โยนแล้วแอดมินดึงเข้าด้อมเลยค่ะ หลังโยนปุ๊บแอดมินดึงเข้าด้อมเลย แล้วแนวทางหนูปังไหมแม่ใครอยู่ในด้อมรีวิวหน่อยค่ะอยู่ในด้อมหมาปังไหมหนูเป็นสายน้อยหางนะหนูบอกเลยนะว่าหนูเจาะน้อยกว่ารูด หนูเล่นหนูเจาะน้อยกว่ารูดหุ้นหนูวาง3ตัวเม็ดเดียวแตกทุกวัน หุ้นหนูวาง3ตัวเม็ดเดียวแตกทุกวันฮานอยหนูเข้าทุกวันลอลิงเมื่อวานหลุดเพราะว่าหนูไม่ได้ทำสายด่วน เมื่อวานหนูติดภารกิจหนูบอกสมาชิกแล้วรทบงวดที่แล้วเข้า06ใครชอบแนวทางแบบน้อยห่างและได้เน้นๆน่ะ อยู่ในด้อมกับหนูได้ หนูไม่มีโค้งสุดท้ายหนูไม่มีทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขฝันไม่มี ถ้าชอบแบบน้อยห่างเข้าด้อมกับหนูได้ ใครจะเข้าโยนยอด99น้องแอดมินดึงเข้าด้อมเลย ใครจะเข้าด้อมโยนยอด99จ้ะ ตอบล่างขึ้นบนตอบล่างขึ้นบน หนูว่าเป็นคนมอนิเตอร์การทำงาน สวัสดีค่ะ วันนี้หนูชอบ7นะ วันนี้หนูชอบ7หนูชอบ7อยากเข้าบ้านแม่มาหลังคาสีเขียว มาหลังคาสีเขียวจ้ะ มีเอวงกลมด้วยนะ มาหลังคาสีเขียว ใส่เอวงกลมด้วย มาหลังคาสีเขียวแล้วใส่เอวงกลมด้วย ชอบผมทรงนี้ สีมงคลวันนี้ เขียว น้ำตาล เขียวน้ำตาลแม่ แต่บอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ใครอยากได้เสื้อนะ หนูสั่งเสื้อมาแหลกจุก มาแหลกจุกลูกค้า คนที่เม้นบ่อยๆเอามาไว้ใส่วันหวยออก ตัดผมน่ารักจัง ลูกค้าอยากได้สินค้าลูกค้ากดตะกร้าได้เลย ตะกร้าเนี้ยลูกค้าได้3ชิ้นและลูกค้าได้เข้าด้อมตลอดชีพ3ชิ้นคือลูกค้าได้แผ่นทองด้วย